สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับขณะนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟผู้การซอยชาววังนะครับ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ บรรยากาศก็ เหมือนกับอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นขนาดใหญ่เลยนะครับ หลังคาก็ สูงโอโถงนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ จะนั่งคุยงานนะครับ หรือว่าจะนัดพบปะพูดคุยกัน นะครับ ก็เชิญนะครับที่ร้านกาแฟผู้การอยู่ที่ซอยชาววังนะครับ ซอยก็อยู่ตรงข้าม ป้ายศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ กาแฟมีทั้ง กาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ ไว้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีของเก่าโบราณ มากมายนะครับที่ เอามาโชว์กันที่ร้านกาแฟผู้การโดยเฉพาะจักรตัวนี้นะครับมาจากเมืองจีนเลยนะครับ อายุประมาณ 150 ปี นะครับ ท่านที่ไม่เคยเห็นก็เข้ามาดูได้นะครับ ของเก่ามากมายเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เป็นวิทยุสื่อสารนะครับ รุ่นตั้งแต่สมัย แรกๆเลยนะครับ เป็นวิทยุสื่อสารที่ผมว่าน้อยคนที่จะเห็นนะครับ ก็มีให้ชมที่ร้านกาแฟผู้การนะครับ เตาทองเหลืองนะครับ มากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ผลิตมาจากประเทศอังกฤษนะครับ ทุกท่านคงจะเคยได้เห็นกันใน ภาพยนตร์ต่างๆนะครับ ที่ถ่ายเวลามีสงครามโลกหรือว่าอะไรที่เขาใช้กันนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ที่ร้านกาแฟผู้การก็มี2บรรยากาศนะครับ ทั้งนั่งในร้านนะครับ หรือว่า ภายนอกร้านนะครับ ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เราจัดไว้เป็น Open Air นะครับ อากาศก็สบายนะครับได้ร่มเงาของต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ ทั้งภายในร้านนะครับ แล้วก็ยังมีชั้น2ด้วยนะครับ ชั้น2ก็ใช้ประชุม นะครับ เห็นไหมครับดูจากมุมนี้สวยงามมากนะครับ ของโบราณที่อยู่ในตู้โชว์นี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งปืนไรเฟิลนะครับ อันนี้ก็หมดสภาพการใช้งานแล้วนะครับ ขึ้นเป็นทะเบียน อาวุธสงครามชำรุดนะครับ มี สินค้าที่ให้ท่านได้เลือก ซื้อมากมายนะครับ เป็นบรรยากาศ สบายๆนะครับ วันนี้วันแห่งความรักก็ขอเชิญนะครับ ร้านกาแฟผู้การซอยชาววัง อยู่ตรงข้าม ป้ายศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดินทางมาไม่ยากนะครับ ห่างจากวัดพระธาตุก็ประมาณ 400 เมตรเองเท่านั้นเองนะครับ มีที่จอดรถสบายๆด้านหลังนะครับ